สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำคอนเฟกคาราเมลค่ะ ขนมขบเคี้ยวกรุบกรอบ รับรองเคี้ยวเพลินกันเลยทีเดียว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย สำหรับส่วนผสมจะวางไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถกดดูได้เลยค่ะ เรามาเริ่มจากส่วนผสมที่เป็นถั่วค่ะ เม็ดมะม่วงเราจะนำไปอบให้สุกก่อนนะคะ และยังมีอัลมอนด์และเมล็ดฟักทอง อันนี้เป็นชิ้นเล็ก เราจะอบเหมือนกันแต่ใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันค่ะ เกลี่ยให้กระจายออกแบบนี้ค่ะ สำหรับเม็ดมะม่วงใช้ความร้อนอยู่ที่ 130 องศา ใช้เวลา 15 นาทีค่ะ และอัลมอนด์กับเมล็ดฟักทองเราจะใช้เวลาเพียง 10 นาทีนะคะ แต่ใช้ความร้อนเท่ากันค่ะ พออบถั่วสุกแล้วเดี๋ยวเราไปผสมคอนเฟกกันได้เลยค่ะ ใช้คอนเฟก 300 กรัมนะคะ ก็จะมีเม็ดมะม่วง 150 กรัม อัลมอนด์ 100 กรัม และเมล็ดฟักทอง 50 กรัมค่ะ สุดท้ายเป็นลูกเกดค่ะ ลูกเกดใช้อยู่ที่ 100 กรัม สำหรับลูกเกดเพื่อนๆต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ เพื่อให้เขามีความนุ่ม เวลาเราอบจะได้ไม่แข็งค่ะ พอเราคลุกเคล้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำคาราเมลกันต่อเลยค่ะ ในส่วนผสมของคาราเมล เดี๋ยวเราจะผสมนมจืดและนมข้นหวาน กลิ่นวานิลา 3 สิ่งนี้เราจะผสมคนให้เข้ากันก่อนนะคะ พอผสมเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ เราจะเอาน้ำตาลไปตั้งไฟค่ะ โดยที่ไม่ต้องคนกลิ้งหม้อแบบนี้ค่ะ โดยใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าเราคนระหว่างนี้จะทำให้น้ำตาลตกผลึกไม่เหลวเป็นคาราเมลค่ะ น้ำตาลเมื่อโดนความร้อนก็จะละลายแล้วเปลี่ยนสีเป็นสีออกน้ำผึ้งแบบนี้ค่ะ พอน้ำตาลละลายทั่วถึงแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนยเค็มค่ะ เนยเค็มใช้อยู่ที่100 กรัมนะคะ แล้วคนให้เนยละลายไปกับน้ำตาลเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่นมที่ผสมไว้ได้เลยค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นเราใส่เบกกิ้งโซดาลงไป 1 ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ จะเห็นว่าเบกกิ้งโซดาเมื่อเจอกับน้ำตาลเขาจะเกิดฟองฟูขึ้นมาค่ะ และเบกกิ้งโซดาจะช่วยให้ขนมเรามีความกรอบนานด้วยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราจะนำไปราดที่คอนเฟลกค่ะ ขณะที่ร้อนๆเลยนะคะ แบ่งผสมประมาณ 3 ครั้งค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าให้ทั่วแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมอบกันค่ะ ใช้กระดาษไขรองถาดแบบนี้นะคะ แล้วเกลี่ยขนมให้ทั่วค่ะ เราจะนำขนมไปอบเพื่อไล่ความชื้นประมาณ 2 ครั้งนะคะ เพื่อขนมของเราจะได้กรอบนานค่ะ โดยใช้ความร้อนที่ 130 องศาใช้เวลา 10 นาทีค่ะ พอนำขนมออกมาแล้วเราจะพักไว้ให้อุ่นแล้วเราจะเกลี่ยเพื่อที่จะเอาไปอบอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็อบรอบ2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องลองชิมดูค่ะ ถ้ายังไม่กรอบก็สามารถเอาไปอบได้อีกรอบนึงนะคะ พักไว้ให้เย็นสนิทแล้วเราใส่แพ็คได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ หรือถ้าจะทำขายใส่ถุงซิปแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ต้นทุนไม่สูงด้วยนะคะ และสูตรนี้หอมอร่อยและกรอบนานค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ